กูมาส่งบ่สวงแต่เนาะมื้อนี้ มันอยากนอนอยู่บ่เซาเด้เดี๋ยวนี้ ตานี่สิมื่นบ่ขึ้นไปได้ตากู บัดจักสิให้กูเหลียวเบิ่งอีหยังกะดอกกะเดือ มื้อนี้คือสิบ่ต่อยกูดอก แนวกินนั่นก็สิบ่มีนำ หนังตากูโลดเป็นปิ๊บปิ๊บปับปับเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ย หรือแม่นกูซังมันวะ อันอยากนอนนั่นสิมีหน่อยเด้เนาะ สิซังดอกไปทางหลาย โอ้ย อิหยังก็โลดบ่มีแหม ดีอยู่บ่มาต่อยหัวกู กินกุยๆ ก็สิบ่ได้มาติดกูแน่หน่อยนึง ซั่นกูนอนจักบาดก่อนเด้อบัดนี้เด้อ แม่นจ่มอีหยังปิ้งไก่ เมากูบ่ได้จ่ม มึงก็บังเต็มกล้องเลย